กลับมาในความเร็วเปรียบเทียบกันระหว่าง Red Bull กับ Mercedes นะครับ จากช่วงการซ้อมเนี่ย Rake Angle นะครับ หรือว่ามุมยกเนี่ยด้านท้ายของตัวรถ เปเรสครับเริ่มจับเวลานะ อยู่ข้างหน้านะ คือจับคู่กันจริงแต่เปเรสเนี่ยอยู่ข้างหน้าแต่ทิ้งระยะห่างไปเยอะเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการช่วยในการทำโทหรือว่าลมดูดให้กับเวอร์สตาร์เปนครับ เดี๋ยวดูครับเวอร์สตาร์เปน ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดศูนย์ ครับ sector แรก เดี๋ยวต้องมาดู sector สองฮะ แกสลี่นี่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองหก นะครับ แต่ริคคิอาโดครับเร็วสุดเนี่ย sector แรก ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเจ็ด ไม่น่าแปลกใจครับกับเครื่องยนต์ Mercedes นะครับ sector สองครับเป็นของเปเรสนะครับตอนนี้ บอทาสก็ตอนนี้เร็วที่สุดใน sector แรกนะครับเวอร์สตาร์เปนครับตอนนี้เร็วสุดใน sector สองนะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองเก้าสาม วินาทีครับในขณะที่โบทาส sector แรก ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดสี่ นะ จุดศูนย์สามแปดนะครับ ยังช้ากว่าบอทาสครับเดี๋ยวดูเวอร์สตาร์เปนเวอร์สตาร์เปนช้ากว่าเปเรสอีกนะครับจุดศูนย์หกหก เอาละครับ sector สองเนี่ยนะครับเป็น sector ที่ sector สอง sector สามเนี่ยเป็น sector ที่เวอร์สตาร์เปนนั้นทำได้ดีกว่า Mercedes โดยตลอดนะครับโอ้บอทาสกดไปอีกจุดศูนย์สี่เก้าอ้าวหลุดครับ เปเรสหลุดครับ แฮมิลตันเองก็ยอมรับนะครับว่าเวลาเป็นรอง Red Bull นะต่อมาเป็นคู่ของ Red Bull นะครับที่อยู่ในแถวถัดไป Max Verstappen และ Sergio PEREZ